ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Ghost of Tsushima นะฮะ คือไอ เนี่ยมันเป็นไลฟ์แรกวันแรกของผมเลย ผมเพิ่งหัดไลฟ์ ยังไงก็ฝากดูๆหน่อยแล้วกันนะครับผม มีอะไรคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ฮะ แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนนะครับ ว่ามัน work หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมีใครได้ยินเสียงผมไหมนะ แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนนะครับ ว่ามัน work หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมีใครได้ยินเสียงผมไหมนะ แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวผมขอลองเช็คก่อนนะครับว่ามัน work หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมีใครได้ ผมเหรอ เฮ้ย โอเค น่าจะ work แล้วนะฮะ ตอนนี้ ผมก็อยู่ทางตอนเหนือของเกาะซึชิมะฮะ ซึชิมะนี่เป็นเกาะจริงๆของญี่ปุ่นนะฮะ ส่วนไอ้นี่ก็เกาะอะไรเนี่ย อิกิ <laughs> น่าจะใช่ มันจะแบ่งเป็นทางตอนเหนือ ตอนกลาง แล้วก็ตอนใต้ ตอนใต้ผม liberate เรียบร้อยแล้วก็คือผมไปตีค่ายมองโกที่มองโกยึดมา หมดแล้ว คือตอนใต้ฮะ อากาศมันก็จะโอเคโอเคหน่อยฮะ ยังไม่มีแบบพวกหิมะปกคลุมนะครับ แต่ถ้าตอนเหนือฮะ อย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนเหนือคือที่ที่ผมอยู่เนี่ยแหละ คุณจะเห็นนะฮะ อากาศเย็นจะเยือกเลยฮะ โห และส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบพวกสำเภาอะไรเงี้ย มันเป็นเรือของมองโก มองโกที่เขาแบบมายึดอะนึกออกไหมส่วนนี้ก็คือค่ายมองโกที่ผมตีไปแล้วกับไลฟ์แรกของผมนะครับ ไลฟ์แรกนี่ก็คืออุปสรรคของผมอะก็คือมีแต่ภาพเว้ยแต่มันไม่มีเสียง แต่คือตอนนี้ผมจัดการทำให้มันมีเสียงแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะวิ่งเข้าไปในป่านะครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเป่าปี แล้วเราก็ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราก็เรียกม้าของเรามาเลยไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนฮะ แล้วก็ ขับไปเลยเข้าป่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวทิวทัศน์ในป่าเอาเจอมองโกมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิ่งที่ผมจะทำคืออะไร กระโซ่แม่งเลย นี่แทงแม่งเลยลงไปเลยนี่โอ้โหข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมาว่ะข้างหลังมาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเล่นอย่าเข้าข้างหลังเด้แน่จริงอย่าเข้าข้างหลัง อย่าเข้าข้างหลัง เราก็ เดี๋ยว โอ้โหแม่ง โอ้ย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 แบบนี้อภัยให้ไม่ได้จริงๆว่ะนี่ เฮ้อ รู้ยังว่านี่ใครฮะ เราคือโจ๊กเกอร์นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงไงโลดแตกไปสิแตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิเฮ้ยทำไมมันอึดจังวะอึดจังวะอึดแล้วอึดแล้วอึดแล้วอึดใช่ไหมนี่เสียบแม่งเลยที่พุงเข้าไปเลยโอ้โหแขนขาดด้วยว่ะ เรานี่อำมหิต โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ป้องกันเก่งไอ้นี่ป้องกันเก่งโอ้ยโอ้โหเรากันไม่ทันว่ะโอ้โห โอ้โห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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกล้มหมดล้มก่อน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 แล้วก็ฟันมันกลับฟันมันกลับฟันมันกลับดีโอ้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 โหเฮ้ยแย่แล้วว่ะแย่แล้วว่ะแย่แล้วว่ะแบบนี้แม่งแย่จริงๆว่ะแย่จริงๆว่ะ โอ้ย ฟันแม่งเลยนี่สะพายแรงสะพายแรงไหมล่ะสะพายแรงล้มลงไปเลยโอ้โหแขนขาดด้วยว่ะ ฮะให้มันรู้สมั่งว่านี่ใคร อ่ะเป่าปีให้ จะเสียเวลากันไปมากกว่านี้เลยฮะเราเดินเข้าไปในป่ากันต่อดีกว่านะฮะ คือตอนเนี้ยผมยังเหลือ mission สุดท้าย ซึ่งจะไปยึดเมืองคืนจากมองโก ผมยังไม่ได้เล่น ผมจะเก็บไอ้พวก side quest อะไรอย่างงี้ให้มันจบก่อนในไลฟ์นี้ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่แล้วผมแค่ทดลองไงว่าไลฟ์มันจะไลฟ์ยังไงในอนาคตถ้าสมมติว่าผมคล่องแล้วอะว่าไลฟ์ยังไง เดี๋ยวผมจะค่อยแบบเล่นแบบจริงๆจังๆเลยแล้วก็เปิดเนื้อหาเลยแต่ตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่ได้คล่องเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมไปทำพวก side mission ก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวจะทำสักอันนึงอะ The Sensei อาจารย์ and the student และลูกศิษย์นะครับอ่ะอันนี้เลยแล้วกัน อยู่ไหนเนี่ยอยู่ทางตอนไหนตอนไหนตอน โอ้โหอยู่ทางตอนใต้ของเกาะซึชิมะนะครับ เห็นหน้าอาจารย์หราอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ผมก็เข้าไปที่ฮิโยชิสปริง ออนเซ็นนะออนเซ็นนะ <laughs> บอกออนเซ็นนะแต่ก่อนที่เราจะไป กระทืบคนอื่นกัน ผมว่า ผมขอทัวร์ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะฮะมันน่าจะมีอะไรดีๆบ้างแหละ มันมีอะไรให้เราเก็บไหมเนี่ยแถวๆนี้ เดี๋ยวก่อน observe ดูก่อน มีเสบียงครับมีเสบียงนะฮะ เราก็เดินซุ่มอยู่รอบบ้านนะเก็บเสบียง นี่เราทำเหมือนกับเราเป็นโจรเลยเนี่ยจะเป็นโจรต้องเป็นแบบนี้เว้ยฟันแม่งเข้าไปเลย มีอะไรมั่ง เดี๋ยวก่อนในบ้านมีของมีค่าอะไรบ้างเอามาให้หมดเก็บ record ก่อนเก็บจดหมายเหตุก่อน เอ้ยไปซ่อมหน้าต่างด้วยเอ้ยประตู ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะ อัพดาบได้ เดี๋ยวขอไปอัพก่อน อ๋อ อัพ capacity ไอ้นี่อัพไอ้พวกแบบ smoke bomb ระเบิดควันโอ้ระดับผมไม่ต้อง smoke ระเบิดควันหรอก อ๋อไอ้นี่อัพแบบ อัพไอ้น้ำมันน่ะที่เอาไว้ทาดาบแล้วดาบจะติดไฟอ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูมาเดี๋ยวผมขออัพอันนี้เลย เดี๋ยวผมขอใช้ให้ดู เดี๋ยวก่อน นี่มา เดี๋ยวผมจะทำดาบติดไฟให้ดู ผมขอแบบตะเวนก่อนนะตะเวนก่อนเหลืออีก250เมตรว่ะเฮ้ย หัวน้ำสวยเว้ยเฮ้ย กระโดดข้ามไปเรื่อยๆ เอาเวรกรรมแล้วทางตันเหรอ ทางตันเหรอเฮ้ยมีบ่ออะไรอ่ะนี่นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อกำลังอาบน้ำอยู่นี่เราไปแอบดูใครว่าอาบน้ำอยู่บอกว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เกมนี้ก็จะไม่เหมือนกับเกมอื่นๆนะฮะเกมอื่นเขาจะมีเข็มทิศอยู่ข้างบนนะฮะแต่เกมนี้คือเราจะ Legend Story Teller อ๋อ เกมนี้มันเราจะต้องเดิน ตามทิศของลมไปนะฮะ โอ้โหแม่งออนเซ็นน้ำแรงว่ะเสียงดังดัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน bamboo ชนไม้ไผ่เฮ้ยโอ้โหตกน้ำตกเว้ยเฮ้ยโอ้โห ปีนขึ้นไปใหม่ก็ได้วะ โอ้ยแม่งโชว์นี่ไลฟ์อยู่นะเว้ยเฮ้ยอย่าโจ๊กเกอร์อย่าเพิ่งโชว์กากเฮ้ย ขอร้องอย่าเพิ่งโชว์กากอายเขานี่ไลฟ์อยู่ ปีนปีนขึ้นไปปีน ปีนดิปีนดิ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปโอเคถึงแล้วถึงยอดน้ำตกแล้ว มีอะไรเนี่ย เรากำลังจะไปทำ quest กันนะฮะตอนนี้ เรียกม้ามาก่อนขี้เกียจเดินว่ะ ลุงแก่แล้วลูกเอ้ยลุงเหนื่อยนะลูก ตอนนี้ลุงก็เอ้ยผม <laughs> ตอนนี้ผมก็ กำลังเดินเข้าไปนะฮะจะทำ quest นะฮะทำ quest วันนี้ขอโชว์สัก quest หนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของผมแล้ว โชว์การทำ quest หน่อย อ้าว เขาหลบอยู่ในบ้านกันหรือเปล่า อยู่ไหม เฮ้ยผมว่าผมก็มาตามทิศทางลมนะทำไมผมหาไม่เจอเนี่ยเฮ้ยเขาไปหลบอยู่ไหนกันเนี่ย อยู่ตรงนี้ป่ะอยู่ตรงนี้ป่ะอีกน่าจะอยู่ใช่แล้วใช่แล้วอยู่ตรงนี้แหละ เซนเซ่ hello สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนมาดูกันก่อนเอามา observe กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะเปลี่ยนชุดเกราะกันมีคนดูกี่คนแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่ามีคนดูกี่คนแล้วนะฮะแต่ว่าผม ขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันสีสำคัญสุดเปลี่ยนเป็นชุดมองโกแม่งเลย <laughs> ไปขโมยชุดเกาะนี้มาฮะเจอเซนเซนะฮะตอนนี้ เซนเซ เทอร์โมว่าไงบ้างไหม ใช่ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะพร้อมหรือเปล่า โอเคมันอยู่ไม่ได้ไกลมากหรอกนะ บอกว่าเทอร์โมมันแบบ fearless เลยนะฮะไม่ใช่ซามูไรด้วย แล้วก็แบบไม่ได้เกิดมาเป็นนักฆ่าด้วย ตอนนี้นะครับคือไอ้โทโมอ่ะเมื่อกี้อะโทโมเอะมั้ง คือลูกศิษย์ของตะแก่ที่เราคุยด้วยเมื่อกี้นะฮะ เป็นลูกศิษย์ที่ทรยศนะฮะลูกศิษย์คิดล้างครูฮะตอนนี้เราก็เดินตามตะแก่ไปนะฮะ เขาสงสัยว่าโทโมอยู่กับใครบางคนอยู่นะฮะ
She used my teaching to help a band of assassins. They paid well.
It still doesn't explain why she attacked you.
Sakai, how does a samurai deal with an assassin?
You retaliated and attacked her.
เขาถามเมื่อกี้นะฮะว่าซามูไรดีลยังไงกับพวกนักฆ่า ซามูไรก็บอกว่าแก้แค้นดิวะตอนนี้เราก็วิ่งไปแล้วนะฮะ กำลังวิ่งไปฮะ วิ่งข้ามป่าข้ามเขากันนะฮะ ชุดมองโก เท่ๆนะครับชุดมองโก อ้าวเซนเซ เดี๋ยวเซนเซ ขึ้นไปก่อนเลยนะถ้าเซนเซจะขึ้น You have to climb over there ปีนไปตรงนู้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จะให้ผมปีนไปไหนอะข้างบนเหรอ ได้ไม่มีปัญหาเราปีนเก่งอยู่แล้ว กระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปกระดึบกระดึบเข้าไปแล้วก็กระดึบเข้าไป ต้องการความช่วยเหลือไหมเซนเซ อ้าวเฮ้ยเงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก แล้วมึงจะให้กูปีนขึ้นมาทำไม เดี๋ยวก่อนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แล้ว not bad เยี่ยมมากเจ๋งมากฮะโอ้ยมีเสบียงให้เก็บแล้วก็เก็บ arrow ก่อนเดเมื่อกี้เราใช้ไปเยอะอ่ะ มาคุยกับเซนเซฮะ
I said you had to climb. It's good exercise.
อ๋อมันอยากให้เราปีนเพราะว่าแบบ มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะฮะ กวนตีนดีนะฮะ
Practice target.
There is no target.
ตอนนี้ผมว่าเราน่าจะเข้าสู่ภารกิจในการที่เราต้องใช้ธนูอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คือ Near the Watchtower ฮะ เขาให้เราไปหานะครับว่า inspect the target ว่าพวกนั้นมันอยู่กันไหนกัน ลงมาอย่างรุนแรงเลย inspect the target นะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาแล้วกำลังจะ inspect แล้วเฮ้ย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  ตอนนี้พระเอกสงสัยว่ามองโกกี่คนเนี่ยที่ไอ้ลูกศิษย์ทรยศ สอน วิชาธนูให้ เดี๋ยวก่อนเรามาเอสเมก่อน
Used for target practice.
Severe Head โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือหัวมันแขวนอยู่มาเลยมาเหรอ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โหไอ้ธนูไม่อยู่ไหนวะเนี่ยขอฆ่ามันก่อนเถอะธนู โอ้ยไม่เอาจะฆ่าไอ้ธนูนี่ โลโซอะไรมันอยู่ไหนมันอยู่แล้วโอ้โหแม่งมีหมาด้วยว่ะหมาดำ มาเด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 ครับก็มาดิครับ เอา นี่ ไม่ มาเลยมาเลยมา โอ้มาธนูเหรอเอานี้ไปแล้วกันพี่โอ้โหเดี๋ยว เรียบร้อย อ่ะไอ้นี่เดี๋ยวผมมอบให้ กลางกระบาลเลย กลางกระบาลเลยฮะโอ้ไอ้นี่มา
Good work, Sakai.
ถึงตีนกูซะเนี่ยก็แทงแม่งเข้าไป Speak with Sensei นะฮะ คุยกับเซนเซก่อน
Resting your bow arm, Sensei?
Observing your response to an ambush.
เซนเซบอกว่ากำลัง observe เราอยู่นะฮะก็คือ สังเกตการเราอยู่
You knew those Mongols were still here.
Yes.
You didn't think to mention it?
If you can't handle a few Mongols,
อ่ะ
what good will you be against Tomoe?
This is war, not a test.
เขารู้ว่ามีมองโกอยู่ตรงนี้แล้วเขาต้องการมา test เราเฉยๆเอง เท่านั้น บทสนทนา นี้
I'll test you as I see fit.
โอเค คุณ test ผมละ
I can see why Tomoe attacked you.
อ๋อ เราก็บอกมันว่ากูรู้แล้วว่าทำไมลูกศิษย์มึงอ่ะถึงค่อยโจมตีมึงก็มึงเป็นคนแบบนี้ไงเซนเซ <laughs> Now where did she go Sakai อ่ะแท็ก
A lot of tracks.
รอยเท้านะครับ A lot of tracks a dozen man
A dozen men, maybe more.
Follow the trail.
เขาบอกว่าให้เราตามรอยเท้านี้ไปนะฮะ ตามรอยเท้าไป
Wait for me. Attack and keep moving, or you'll die.
Do you plan to use your bow this time?
If we find her,
And if not?
can you take a dozen enemy soldiers without me?
If I must.
Good answer.
โหอีเซนเซคนนี้นี่ผมว่ามันก็แอบกวนอยู่นิดนึงนะ ไอ้ที่เราไปเมื่อกี้นี้ฮะคือเขาก็คุยกับเราเมื่อกี้นะฮะที่ผมอ่านภาษาอังกฤษมาเมื่อกี้นะฮะเขาก็เหมือนกับว่าต้องการ test เฉยๆว่าเราอ่ะเหมาะสำหรับการทำภารกิจให้เขาหรือเปล่าเท่านั้นเอง รวมถึงไอ้การปีนเมื่อกี้ด้วย เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีทางที่ขึ้นไปได้โดยไม่ต้องปีนเขาให้เราปีนแฮ่กวนใช้ได้เลยเราก็ตามรอยเท้าไปนะโอ้โห ศพเป็นยวงเลยฮะตอนนี้ เราก็เห็นแล้วล่ะครับรอยเท้านะฮะ เราตามมาถึงที่ที่หนึ่งแล้วอ้าว อ้าวมองนั่นสิ
Murdering the innocent.
กำลัง practice กำลังฝึก สิ่งที่โทโมยสอนนะฮะ ตอนนี้เขาให้เราไป save captive village นะฮะเราจะไปด้วยวิธีไหนดี เราไปด้วยวิธีไหนดีเราก็ assassinate แม่งเลยแทงแม่งเข้าไปเลย เฮ้ยนี่ เห็นว่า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 นี่ เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ แทงเตะแม่งเลยเดี๋ยวก่อนอ๋อธนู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 ใช่ไหมอะฮะ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เราโหดกว่าวะ อ่ะแมลงเรามีศพให้นายกินแล้ว วิ่งแล้วกัน เอ้ย rescue ช่วยด้วย
Did you see a Japanese woman with these Mongols?
ช่วยเห รอ
I couldn't believe it. She was giving them orders.
What did she say?
อ่ะเธอ พูดอะไรมั่ง
Something about the sensei. And the hot springs. That's all I heard, my lord. Forgive me.
ไม่มีประโยชน์เลยบอกอะไรเรามาเนี่ย hot spring บ่อออนเซ็น แล้วก็เซนเซอาจารย์ คือเมื่อกี้เราไปถามเขาว่าแบบเห็นคนญี่ปุ่นมั่งไหม ผู้หญิงญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบ คุณต้องไม่เชื่อแน่นอนว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นแหละเป็นคนออกคำสั่งนะเว้ยก็คือไอ้ลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้เป็นคนออกคำสั่งตอนนี้เราก็จะมารายงานไอ้ตาแก่นี่นะฮะไอ้จุกเนี่ยฮะ คุยกัน
I taught a monster how to hunt.
กูสอนปีศาจว่าจะฆ่ายังไง
I heard Tomoe giving orders to the Mongols.
เนี่ย
She mentioned Hiyoshi Springs.
She's just getting started.
ฟังเขาพูดกันฮะ
Sakai,
สกายอะ
you fight. It's not your uncle's way, and it's not mine.
วิธีการสู้ของคุณ ไม่ได้แบบเกี่ยวโยงอะไรกับลุงของคุณแล้วก็ของฉันเลยนะเนี่ย
I do what I must to defeat them.
The samurai is a guardian.
เราก็บอกไปประมาณว่าคือกูก็ใช้วิธีของกูอะยังไงก็ได้ที่สามารถที่จะฆ่าพวก enemy พวกเนี้ย
Seen enough.
นะ ทะเลาะกันแหละอะ
I know it was brutal, but I won't train another monster.
I know. I won't let that happen.
If Tomoe is going after Hiyoshi Springs, I need to prepare. So do you. I'll see you at my dojo, Sakai.
อ่ะเจอกันที่โดโจ โรงเรียนฝึกสอนมันอะโดโจอะ และตอนนี้ผมก็ทำ mission อันนี้เสร็จไปเรียบร้อยนะครับคือเมื่อกี้บทสนทนาครับก็พูดง่ายๆประมาณว่า ไอคนเมื่อกี้จริงๆอ่ะเขาเป็นพวกอาจารย์สอนยิงธนูเขาไม่พอใจวิธีการต่อสู้ของเราเว้ยเพราะว่ามันไม่เหมือนของซามูไร เออ คือซามูไรอ่ะเขาจะไม่ใช้การต่อสู้แบบสกปรกแบบที่เราทำไงอย่างเช่นแบบassassinate เมื่อกี้ ซุ่มไปแล้วก็ไปแทงข้างหลังเขาอย่างนั้นน่ะซามูไรเขาไม่ทำกันแล้วเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ย ผมอ่ะจะไม่สอน monster หรือว่าแบบไอพวกปีศาจตัวต่อไปนะ เพราะว่าเขาสอนมาคนนึงแล้วไงคือไอโทโมย คนเมื่อกี้อะฮะ แล้วหลังจากที่เราจบภารกิจนี้เราก็ได้ charm มานะครับผม เรียบร้อยครับ จบไปภารกิจหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยโอ้ แค่นี้เหรอภารกิจนี้ my god เดี๋ยวก่อนดูก่อน ตะแก่เขาก็ยังเหลือภารกิจให้เรา The Ghost and the Demon Sensei Sensei Ishikawa former student Tomoe ก็คือว่า ไอ้โทโมย ศิษย์เก่าของอาจารย์คนนี้ ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์คนนี้แล้วนะฮะ มีแผนนะครับผม ในการ train ไอ้พวก นักธนูของมองโกนะฮะ ในเมืองโตโย ทามะอ่ะ ก็เท่านั้นเอง แล้วเขาก็ให้เราไป เล่นภารกิจนี้อ่ะ เดี๋ยวค่อยไว้กันใหม่แล้วกันครับ ผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฮะผมแค่ test เฉยๆไงฮะว่าไลฟ์แล้วมันเป็นไงบ้าง